สวัสดีครับ วันนี้เรามารู้จักคำว่า ลงทุนผ่านกองทุนรวมแบบ DCA คืออะไร DCA ย่อมาจาก Dollar Cost Average คือการทยอยแบ่งเงินมาลงทุนเป็นงวดๆด้วยจำนวนเงินครั้งละเท่าๆกัน เป็นประจำอย่างต่อเนื่อง เช่น ทุกต้นเดือน DCA ดียังไง 1. ช่วยสร้างวินัยในการลงทุน 2. ไม่ต้องใช้เงินก้อนใหญ่ และ 3. เป็นการซื้อเฉลี่ยต้นทุน DCA เหมาะกับใคร เหมาะกับคนที่อยากเริ่มลงทุนในกองทุนรวม 2. ยังจับจังหวะการลงทุนไม่เก่ง และ 3. ไม่มีเวลาติดตามการลงทุน ก่อนลงทุนเราต้องรู้จักคำว่า NAV ก่อนนะครับ NAV ย่อมาจาก Net Asset Value หรือก็คือทรัพย์สินสุทธิทั้งหมดที่กองทุนนั้นมี แล้วเราต้องรู้อีกคำหนึ่งครับ NAV ต่อหน่วย ก็คือทรัพย์สินสุทธิทั้งหมดที่กองทุนนั้นมี เทียบเป็นราคาต่อหน่วยที่เราจะซื้อ ตัวอย่างกองทุนมีทรัพย์สิน 1,000 บาท มีจำนวน 100 หน่วย NAV ต่อหน่วยจะเท่ากับ 1,000 หารด้วย 100 เท่ากับ 10 บาทต่อหน่วย กองทุนจะประกาศราคา NAV ตอนสิ้นวันทำการ ตัวอย่างการลงทุนแบบ DCA นะครับ นายพีเริ่มลงทุนในกองทุนรวมแบบ DCA โดยหักเงินลงทุนผ่านบัญชีอัตโนมัติจำนวนเงิน 5,000 บาท ทุกวันที่ 1 ของทุกๆเดือน เป็นจำนวน 6 เดือน เรามาดูตัวอย่างกัน 5,000 บาททุกเดือน แต่ราคาและจำนวนหน่วยแต่ละเดือนจะไม่เท่ากัน ถ้าราคาถูกจะได้จำนวนหน่วยเยอะ แต่ถ้าราคาแพงจะได้จำนวนหน่วยน้อยลง เป็นการซื้อถัวเฉลี่ยนั่นเองนะครับ ถ้าเรา DCA ในกองทุนที่ NAV เพิ่มขึ้นจะดียังไง มาดูตัวอย่าง นี่คือกราฟของกองทุนที่ราคา NAV เพิ่มขึ้นจะเป็นลักษณะแบบนี้ DCA ครั้งละ 5,000 บาท ทุกวันที่ 1 ของเดือน เริ่มต้น 1 มิย62 ถึง 1 มิย63 ทั้งหมด 13 ครั้ง เป็นเงิน 65,000 บาท จะทำให้กองทุนมี NAV เท่ากับ 83,778 บาท หรือได้กำไร 28.89% นั่นเอง แต่ถ้าเรา DCA กองทุนที่ NAV ลดลงล่ะ จะเป็นยังไงบ้าง นี่คือกราฟตัวอย่างของกองทุนที่ราคา NAV ลดลงนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้ DCA ครั้งละ 5,000 บาท ทุกวันที่ 1 ของเดือน เริ่มต้น 1 มิย62 เหมือนเดิม ถึง 1 มิย63 ทั้งหมด 13 ครั้ง เป็นเงินทั้งหมด 65,000 บาท กองทุนจะมี NAV เท่ากับ 51,603 บาท หรือขาดทุน 20.61% เห็นไหมครับ ข้อแตกต่างกันคือตรงนี้ การลงทุนแบบ DCA โดยหักเงินลงทุนผ่านบัญชีอัตโนมัติ เป็นวิธีการลงทุนที่ดี ทำให้เรามีวินัยมากขึ้น แต่ควรจะเลือกกองทุนที่จะ DCA ให้ดีด้วยนะครับ ถึงจะได้กำไร แล้วเลือกกองทุนที่ดีต้องเลือกยังไงล่ะ 1. เป็นกองที่อยู่ในแนวโน้มขาขึ้น 2. เป็นกองที่ลงทุนในธุรกิจที่มีอนาคตไกล และ 3. ควรติดตามพอร์ตการลงทุนอย่างสม่ำเสมอ และ 4. พอร์ตการลงทุนเนี่ยต้องมีการปรับเปลี่ยนตามสภาวะเศรษฐกิจด้วย เรามาเตรียมพร้อมก่อนลงทุนแบบ DCA ครับ 1. กำหนดจำนวนเงินที่ต้องการลงทุนทุกเดือน 2. เปิดบัญชีที่สามารถซื้อได้หลายๆบลจ. 3. เลือกลงทุนแบบ DIY คือเลือกเองตามใจชอบนะครับ แบบนี้ดีกว่า และ 4. อย่าลืมตรวจสอบเงินในบัญชีหักอัตโนมัติด้วย สุดท้ายเลือกกองทุนมา 5 กองเพื่อให้เราติดตามได้ง่ายและสะดวกรวดเร็ว ศึกษารายละเอียดก่อนลงทุนทุกครั้งผ่าน Fund Fact Sheet ถ้ามีข้อสงสัยเพิ่มเติมสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ